สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมีนาคม 2568 สกร.ระดับอำเภอศรีประจันต์จัดกิจกรรมดังนี้ จัดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพของนักศึกษาสกร.ระดับอำเภอศรีประจันต์ในวันที่ 3 มีนาคม 2568 ณ ศูนย์วงเดือนอาคมสุรทาน ตำบลอุทัยใหม่ อำเภอเมืองอุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานี เข้าร่วมการประชุมชี้แจงการเก็บข้อมูลการสำรวจการอ่านของคนไทยในวันที่ 4 มีนาคม 2568 ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการคณะอนุกรรมการการแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาและเด็กตกหล่นจังหวัดสุพรรณบุรีระดับอำเภอในวันที่ 4 มีนาคม 2568 ณ ห้องประชุมกาลพฤกษ์ 1 โรงแรม 2,000 บุรี จังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอศรีประจันต์และประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านและอื่นๆ ครั้งที่ 3 2568 ประจำเดือนมีนาคม 2568 โดยนายอำเภอศรีประจันต์เป็นประธานในวันที่ 4 มีนาคม 2568 ณ หอประชุมอำเภอศรีประจันต์ จังหวัดสุพรรณบุรี จัดกิจกรรมรับข่าวสารอ่านหนังสือในวันประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอศรีประจันต์และประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านและอื่นๆ ครั้งที่ 3 2568 ประจำเดือนมีนาคม 2568 ในวันที่ 4 มีนาคม 2568 ณ หอประชุมอำเภอศรีประจันต์ จังหวัดสุพรรณบุรี จัดกิจกรรมรับข่าวสารอ่านหนังสือในวันประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอศรีประจันต์และประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านและอื่นๆ ครั้งที่ 3 2568 ประจำเดือนมีนาคม 2568 ในวันที่ 4 มีนาคม 2568 ณ หอประชุมอำเภอศรีประจันต์ จังหวัดสุพรรณบุรี กิจกรรมสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 สำหรับนักศึกษาระดับประถมศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและระดับมัธยมศึกษาตอนปลายในวันที่ 8-9 มีนาคม 2568 ณ สนามสอบโรงเรียนศรีประจันเมธีประมุข จัดโครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนเรื่องอบรมเชิงปฏิบัติการจัดทำปุ๋ยจากผักตบชวาและการเพาะเห็ดฟางในตะกร้าให้กับประชาชนตำบลศรีประจันตำบลมดแดงตำบลวังยางวันที่ 17 มีนาคม 2568 ณ วัดศรีจันทร์หมู่ที่ 6 ตำบลมดแดง อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี จัดโครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตเรื่องการฟื้นฟูความมีชีวิตชีวาของผู้สูงอายุให้กับประชาชนตำบลวังน้ำซับตำบลดอนปรุและตำบลปลายนาวันที่ 17 มีนาคม 2568 ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังน้ำซับหมู่ 2 ตำบลวังน้ำซับอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมการประชุมชี้แจงการใช้หลักสูตรส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิธรรมระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2567 ในพื้นที่จังหวัดนำร่องครั้งที่ 2 ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ระหว่างวันที่ 18 ถึง 21 มีนาคม 2568 ณ โรงแรมบางกอกพาเลซกรุงเทพมหานคร จัดโครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาชุมชนและสังคมเรื่องอบรมเชิงปฏิบัติการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมการทำปุ๋ยหมักจากใบไม้และการปลูกผักปลอดสารพิษวันที่ 19 มีนาคม 2568 ณ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านหนองเพียนให้กับประชาชนตำบลบ้านกลางตำบลบางงามตำบลวังว่า จัดโครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตเรื่องส่งเสริมการใช้สมุนไพรใส่ใจสุขภาพให้กับประชาชนตำบลบ้านกลางตำบลบางงามและตำบลวังว่าวันที่ 21 มีนาคม 2568 ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านกลางหมู่ 5 ตำบลบ้านกลางอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี จัดโครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนเรื่องอบรมเชิงปฏิบัติการการทำปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพปุ๋ยอินทรีย์และการปลูกผักปลอดสารพิษให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลดอนปูตำบลวังน้ำซับและตำบลปลายนาในวันที่ 22 มีนาคม 2568 ณ ไร่ผลวงหมู่ที่ 2 ตำบลดอนปูอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี จัดโครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องอบรมเชิงปฏิบัติการขยายพันธุ์ต้นองุ่นและการทำปุ๋ยหมักจำนวน 6 ชั่วโมงในวันที่ 22 มีนาคม 2568 ณ สกร.ระดับตำบลวังว่าหมู่ที่ 6 ตำบลวังว่าอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี จัดกิจกรรม 5 สสกรระดับอำเภอศรีประจันต์ร่วมกันพัฒนาสภาพแวดล้อมบริเวณภายในและภายนอกศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีประจันต์เพื่อความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยในวันที่ 24 มีนาคม 2568 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีประจันต์ จังหวัดสุพรรณบุรี สกรระดับอำเภอศรีประจันต์ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ